เย้
เฮ็ดหยังแน่มัน
ลินดิ
ดินเนอะ ขนมคือบ่เปิดจักทีหรอก คือบ่แกะออกจักเจีย แกะออกบ่ ลิ้นคือพัดลมเนี่ยมันครบมายุงยังหลายอยู่ค่ะ
กิ๊ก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 
จ่ายังใส่ขี้ดิน
ขี้ดินเอาไว้ใช้ขี้ดินนะ วันนี้วะ
บ่กระใส่กระยะนะ เบิ่ง คุไปเลย เห็ดละงูไปลงเลยมันหักก็เลย ทานออกมาแต่วานนี่ ผัดบ่ได้ล้าง หอมเลย มุนมาแล้ว
โอ้หอมมากนี่
ค่อยๆ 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 หอมน้ำแม่ก็ได้หอมน้ำแม่ก็ได้
หอมแท้ตัวนี้
อย่าบายแห้งให้มันคุไปเลย
เอ๊ะอย่างอันนี้คือหอมแท้
เป็นงู
นี่ใช่
คือกันเห็ดละงูใช่ โอ้ยเห็ดยังเละยังถิ่มแห้ง
ที่นี่เราเป็นยังเหรอ
มันก็มุนมาแล้ว
มันบ่มุน
มาล่างอยู่เทิงปะลุงไอ้ยุ่งหลายบ่ไหว มุนอยู่เทิงตารางอยู่เทิงครัวบ่มีพัดลม ต่อจากคลิปมาแต่นาปะลุงไอ้ ล้างเห็ดเองก่อนเป็นเห็ดละงูกเนาะ พอตุนออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่คืนนี้เพิ่นมาดัก เขาก็เลยไม่ได้ล้างไม่ได้เห็ดไว้ เช้านี้เพิ่นไปส่งตีหนึ่งก็แวะลงนาเลย อ่ะ คนก็สีโสวุ่นวายอยู่ มันหลดที่ดินเข้ากันดำเหล่เบิดจักสิล้างจักย่ามแล้วไปซื้อ เนี่ยเพิ่นซื้อมา100,000หั่นนะ ตาหน้าตอนเพิ่นซื้อน่ะสิงามอยู่บ่เลย อันนี้มันเน่าเลย
แม่เป็ดน้อยอาบน้ำ
มันดอกมันก็ไปแต่ดอกตีนก็ไปแต่ตีนนะสบายดีปะลุงก็
เป็ดน้อยอาบน้ำ
สบายดีปะลุง
มาดู
งาม
แม่ เป็ดน้อยอาบน้ำน่ะ
งามก่อน
มาดีบลูครับคุณ
เออ ไหวเด้อปะลุงเด้อ น้ำแม่มาล้างเฮ็ดใส่ปิดหน่อยอ่ะ
มันเย็นแห้ง
มันหนาวใช่ ล้างอยู่แต่ล้างบ่ได้ยุงหลายโพด บ่มีพัดลมเลยเอาพัดขึ้นมาล้างเทิงนำตีหนึ่ง ล้างเทิงผัดบ่มียุงผัดคนเฉาะ ไปเสร็จกับข้าว แกงเห็ดกินสองคนกับตีหนึ่ง ที่จริงกับข้าวเฮาก็มีแล้วเนาะ ก็มีกุ้งแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ เพราะว่าเฮาแวะตลาดแลงเด้เหมือนว่ามีป้าใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ตีหนึ่ง ซื้อแนวกิน ซื้อของที่เพิ่นมัก แต่ว่าถ้าว่าได้แกงก็สาวรัศมีสิล้างไว้ เพราะว่ามันมีดินติดมันเริ่มเน่าแล้ว อันนี้ก็จักสิล้างได้ส่ำใดแหละ ดอกมันก็เริ่มผุแล้ว มันซื้อมา100,000 ก็ได้บ่หลายดอกปะลุง นี่น่ะ ถ้ามันงามมันหยังว่าสิปิ้งตำ เอ้ย เฮ็ดหยังน่ะ ดิ้นรถสกปรกอ่ะ ไปสิอม
อย่าอม
สกปรกเชื้อโรคเอ้ย
นุ้ย หนูไม่ใช่ดอกคุณไข่สาว
เอาลงว่ารถนะ แม่เอามาล้างเห็ด ไปสิลิ้นน้ำแม่ แม่บอกไปเบิ่งพุ่น เรื่องกินขนมเบิ่งการ์ตูนพุ่น โทรศัพท์ก็เบิ่งบ่ได้ โทรศัพท์ตาย โทรศัพท์เก่าสาวรัศมีน่ะตาย เบิ่งบ่ได้ แต่ก่อนตีหนึ่งก็เบิ่งอันนั้นแหละ พอดีของเพิ่นผัดเอาให้บักอ้ายลิ้น แต่มีนา กุมภาเนาะ บักอ้ายเอาไป อ้ายก็มีโทรศัพท์ บ่ได้เอามาคืนเลย เขาเป็นดอกสีกำลังงาม มันน่าสิเป็นไข่ในเมื่อวานนี้นะ แต่ว่าเพิ่นมาน่ะเพิ่นบ่ได้ล้างไว้เนาะ คันบ่ล้างไว้มื้อนี้โอ้ย มื้ออื่นคือสิเป็นหนอนบ่ได้ ขอโทษแม่ ขอโทษลูก อย่าแม่ตัดตีนผิด แม่เอาน้ำมาล้างเห็ด เพิ่นสิเอาตีขาจุ่ม ขอโทษแม่โลด ต้องไปเอามาให้แม่ใหม่โลด บ่แม่นแนวดิ เป็นนักเรียนขี้ดื้อสิบ่ ฮะ สาวครูให้ดื้อสิบ่ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ถามสาวครูก่อน ว่าสาวครูบอกให้ดื้อสิบ่ ก่อนเลิกเรียนมาสาวครูบอกว่าแนวใด ใหญ่นี่สิดื้อ ขนมก็ซื้อให้ได้ยังก็ซื้อให้ ยังดื้ออยู่ เอาไปคืนเขาซะ ต้องกินดอก น้ำแม่มาผัดสิลิน แม่บอกไปนอนเบิ่งการ์ตูน อ่านกอไก่ไว้ ดื้อไปลุงไง ยิ่งใหญ่มายิ่งดื้อ ไม่สิดื้อ แพงเห็ดละงูมันออกใหม่กันเนาะคือกับเห็ดปวกอะไร โลละ2-3 แสน แต่ว่ามันบ่หอมบ่ลุง อย่าว่ามีเห็ดเบื่อนะมันจะ
มันมี
ดอกมันคู่เลย
มันมีเบื่อหรอก
แม่บอกเอาน้ำมาลิ้นผัดไปลิ้นของแม่อย่าดื้อเฮียนเอา ว่าวเนี่ยพ่อมึน เห็นน้ำใหม่ก่อนเมื่อกี้นี่เพิ่น เห็นตีนถือ ตีนลงใส่ ขนมมาชื่อให้กะ กินนะวะ คอยล่างเลย
โอ้ย พอแล้วก็ ใช้น้ำตัวไหม
ฝุ่นลายแห้ง
ไหนนี่ก็ เลาะหู
ล้างแห้งก็บ่ได้นะมันคุเบิด เอาคอยมาคัดไป
ฮะ
เอาล้างถ้วยมาล้างไป
นักหวยยังมาหลัง
มันบ่สะอาด มันดำ มีแต่ขี้ดิน เอาสไลด์มาใส่ เอาสไลด์มาใส่นี่
กินแจ่บว่าอะไร
มินนี่แหละ
มินช่วยด้วย
คอยล่างออกไปลงคอยขูด นี่เป็นเวลาก็2 ทุ่มเลย เพราะว่าเขามาแต่หน้ากันเด้อ มาค่ำ6 โมงตี6 โมงครึ่งตี 1นี่ให้หน้าเถอะ โอ้มีนี่พัดลมอยู่ก็ไม่ได้ย่านมี หน้าฝนเลยยุงลายโตใหญ่ ยุงลาย ยุงยังห่ำ ทีนึง ยุงมันเป็นยังยุงนะ ยุงชาวคู่ว่าเป็นยัง
ยุงว่ากินเงานี่ยุงวะยุงวะ ฮะ
ยุง ไปแล้ว
คือตีได้อยู่
ไป ยุงอันตราย ตกครับ แม่บอกให้นั่งพัดลม
เลือดเต็ม
เต็มแล้ว
จักมันไปใส่เลย
บินเลย
จักว่าแม่มันเละว่าเต็มวัน เอาคือเละว่าแบบ
ตีแห้งหมด
คือเห็ดนี่บ่ โอ้แม่น่ะคือมาตี
มันไปเลย มันเฮ็ดนี่นะ มุนยากนะ ล้างยากแฮง
อดได้แบบนี้
อดได้กินเด้อ พอตื่นมาเลยเละหมด เป็นให้ไผ ให้เจ้าหรือให้แม่ ให้แม่เฮ็ดหยัง แม่บ่ได้เฮ็ดหยัง มื้อวันหยัง วันหนึ่ง วันจันทร์แล้ววันหยัง วันอังคารแล้ววันหยัง วันพุธแล้ววันหยัง บ่แม่น วันพุธแล้ววันหยัง ถูกต้อง พฤหัสแล้ววันหยัง วันศุกร์แล้ววันหยัง วันเสาร์ไปไส วันอาทิตย์เด้
ไปเรียน
วันอาทิตย์ไปเรียนบ่ซะ
วันอาทิตย์หยุดบ่
โดยมาเล่าเดือนกุมภาให้ป้าลุงฟังเลย
น้องอยากฟัง
ไว้น้องอยากฟัง ล้างเห็ดไป น้องอยากพังอ่ะนี่มาอยู่ข้างๆน้อง เว้าแฮงเด้อ เดือนหนึ่งหยัง
เดือนหนึ่งมังกร
เดือนสอง
กุมภา
เดือนสาม
มีนา
เดือนสี่
เมษา
เดือนห้า
พฤษภา
เดือนหก
มิถุนา
เดือนเจ็ด
กรกฎ
เดือนแปด
สิงหา
เดือนเก้า
กันยา
เดือน 10
ตุลา
11
2 เดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกา
12
เดือน
12หยัง
12 กุมภา
ธันวา
ธันวา
ที่ว่าเดือนหนึ่งหยังค่ะ
หนึ่ง one
สอง
two
สาม
three
สี่
four
ห้า
five
หก
six seven eight เก้า nine 10 10
จับมือ เอากอไก่หยัง
เอาตุ๊กแกหาขามันเบิ่ง
เอามาพัง เรากอไก่มันพังเหรอ
บ่จะบ่
ยังกอไก่เด้
แม่ว่า
กอไก่
กอไก่กินเช้า
ขอไข่
ในโลก
ขอควาย
ไก่หน้า
งองัว
กินหญ้า
จอจอก
ไก่หน้า
สอเสือ
ในป่า
ชอช้าง
ตรงนั้น
ยอยุง
กะลอย
ดอเด็ก
คำพูด
ธอธง
จะปึ้ง
ทอทุ่ง
จะล่าง นก
นอนุ
นกบินได้ บอแบ้ห้องดัง
เออ
จบปลาเรือนะ
เออ
พอผึ้งน้ำหวาน
เออ
พอภูเขียวน้ำ
เออ
ขอไข่ในเต้า
เออ
นอเมียในวัน
เออ
ยอยามีไข่
เออ
ยอระฆังนั่นนี่
เก่งจัง
ลอลิงกินกล้วย
โอ้
บอวีผัดเย็น
โอ้
หัวหายคอยเนี่ย
โอ้
โอโอตักน้ำเพื่อของเฮา
ตุ๊กแกกระโจะฟัง ตบมือให้ตีหนึ่งแน่ วันจันทร์เนี่ยนะ วันจันทร์ว่าอะไร วันจันทร์ภาษาอังกฤษว่าแนวใด วันหยัง
อาคาร
เราต้องสูตรดู
หยัง 2 1 2
โดย
2 3 4
โดย
2 3 6
โดย
2 18
โดย
2 50
โอเค
2 62
เยี่ยม
2 74 2 86
29
8
20
เป็น 20
ตบมือ ตบมือ เก่งหลาย เดี๋ยวมาฟัง ไปเอิ้นหมู่มาฟังนำน้องเด้อ
บ่
โดย
หมู่มันอยู่ไส
อยู่ในเด้ บางสามได้จะว่าเราได้บ่บางสาม
เราเลย
313
313
326
336
326
3326
บ่แม่นลูก326
226
339
339
34เด้
12
35
15
36
8
37
2
38
4
39
21
27ลูกเอ้ย
27
30
13.
เก่งเก่งเก่ง
เอา
ได้ขึ้นอนุบาล2แล้วป่ะ
มา
โดย
มุยสะ
หมู่เก่งบ่หมู่กะ
มัน
ฮะ
กัน
บ่อ่านดังบ่คืออ่านค่อย
อ่านก่อน
ฟังเพลงเต่าให้ปะลุงฟังดู
เจ้าวิธีการ
เฮ็ดมือ ฟังเพลงอันนั้นก็ได้ ฟังเพลงอันหยัง แมงจีนูนน่ะ
กับเจ้า ลูกสาลัง โอ้แม่กินนุ่มกินนุ่มกินนุ่มต้องมาเขียดต้องมาเขียด
ห้องจังดี
แมงกับเต่า
โดย
ลูกสาลัง โอ้แมงกินนุ่มกินนุ่มต้องมาเขียดต้องเขียดแมงกับเต่า
เพิ่นบ่ได้เต้นบ่ เพิ่นบ่ค่อยอันนี้ปะลุง ไปโรงเรียนน่ะเพิ่นบ่ค่อยเต้นจริงๆนะแบบเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมนั่นนี่นู่นแต่เพิ่นบ่ค่อยเต้นแบบฮ้องเพลงบ่เต้น ฟ้อนจังซี่เพิ่นบ่เฮ็ดเลย มีแต่ยืนเบิ่งหมู่ซื่ออยู่ถ้าครูให้เต้นก็บ่เต้น โอ้แมงตับเต่า ลูกทางล่างเฮ็ดได้ละออกลูกทางล่าง
ปิ้นดัง
เป็นดัง
ปิ้นดัง
เออเอาเฮ็ดมือนี่สิเฮ็ดมืออันนี้เราเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมือโอเค แมงตับเต่า ลูกทางล่าง
ต้องมีกี่มือ
เออ
แม่มาเขียนต้องมีเขียนแมงกับเต่า โอ้แมงกินนุ่มกินนุ่มกินนุ่ม
โอ้เต้นเพิ่นบ่
แม่
เออ
แม่ก็เต้นใช่ไหม
เอาแม่บ่เคยไปโรงเรียนแม่เต้นเป็นบ่
เป็นข้าวกับแม่เต้นด้วย
แม่เต้นจ้าแม่บ่ได้ไปเรียนแต่ครูบ่เอาแม่เฒ่า
เจ้าเลยค่ะ
เจ้าเพิ่นเอา
คือเอา
เอาใจยังน้อย
แม่จ้ะ
แม่เฒ่า
น้อยจ้ะ
เออยังออกเรื่องบ่ออกเนาะ น้องเจ้าผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง แล้วสิชื่อน้องว่าแนวใด
ถ้าเป็นสิเอาสองอัน
เอาสองอันเอาหยังแน่
น้องผู้หญิงน้องผู้ชาย
เอาน้องผู้หญิงเอาน้องผู้ชาย
แม่
มีสองโตน้องสองโต เออ อ้ายชื่ออ้ายกินแล้วเลย
อ่ะ กินละ
อ้ายชื่อตีหนึ่งน้องชื่อหยัง
ลูก
ลูกไม่เห็นก็ชื่อหยัง
ไอ้ทีนึง
ไอ้ตีหนึ่งก็อ้ายยัง ไอ้ตีสอง ไอ้ตีสามบ่ เอาคนอ้ายตีสามแล้วพ่อบ่
พออีกเขาก็จะเอาลาย
เอาหลายๆอาจจะคน
สองคน เอาลายที่สองคน
ตีสองคน
เอาลาย เอาไว้ทั้งหลายเลยถูกเลยพ่อน่ะ
ไผ
มีสองอันผิด
เออพอซื้อมาไว้เช็ดน้ำมูก
เรือโลกสงสัยไม่รู้บ่
แม่
เอาเลยเอา
อันหนึ่งของเจ้า
อันนี้ค่ะ
ของแม่
อันนี้
ของเจ้า
น้อยค่ะ
เออลืม
นี่
ของน้อง ของเจ้า ต้องเผื่อน้องไงมาลุงเวทีหนึ่งอยากได้น้องหนึ่งอยากได้น้องผู้หญิง แต่ก่อนถามเพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้เอาเลย เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าอยากได้น้อง เห็นท้องแม่เวลากินของอิ่มๆเนี่ยท้องมันเบ่งก็มาดมเลยทีนี้ เอาฟังน้องห้องบ่ น้องห้องไปได้
เนี่ย
เอ๊ะ <laughs>
น้อง
ล้างไปมันก็สีเงี้ยเนี่ยปะลุงเลยเพราะว่ามันเปื่อย ล้างยาก นะ
อืม
ใครเนาะยังดีว่าแบบผัวไปเหตุงานสิก็ยังดีว่ามีลูกอยู่นำแล้วก็ยังดีมีหมู่ปากเนี่ยเฮ็ดเป็นดีลูกไปสิเฮ็ดเป็นดีปะลุงเบิ่งอยู่ เป็นผมหูไอ้ถิ่มใส่ขยะ บ่มีก็บ่เซ็ตแล้วลูก พอมีหมู่เว้าเอาไปไว้เลยลูกอะมือเมียเปื้อนนะ มีหมู่เว้าหมู่คุยเนาะ ไอ้ตีหนึ่งไงก่อนจังเอาเนาะตีหนึ่ง ตีหนึ่งได้จัก5 ปีปลายก่อน5 ปี 6 ปี บาทตอนเขาอยากได้นะเพื่อสิมีปะลุงเลยคือตีหนึ่งนี่ ตอนนั้นจะมีปล่อยเป็นเกือบปี11 เดือน จึงมีตีหนึ่ง เพราะว่าเฮาแบบ เฮาคุมหึงหรือว่ากินยาหึงเนาะ กินยาโดนมันก็แบบเนี้ยมันลูกแห้งบ่เพิ่นว่า มานั่งอยู่เลย
ที่นี่น่ะใครโทรมา
ใครโทรมา
คืออะไรจะพูดนี่ขอโทรมา
ใครโทรมา
อยู่
โอ้บ่มาดอก
เอาหัวมา
จักแล้วพ่อไปเฮ็ดเวียกไกล บ้านไอ้พร
อีหนึ่งเครื่อง
ไกลพ่อบ่มาขี่รถจักรไปลูก มันไกลเป็น100 กว่าโลเนาะ ไปมากับมาผัดมื้ออื่นผัดไปอีกจังซี่นะ นอนพุ่น เพราะว่าเฮาบ่มีรถใหญ่ถ้าว่ามีรถใหญ่ก็คือแบบ ทีมงานเพิ่นขึ้นจังซี่เพิ่นก็ได้ไปนำอันนี้เพิ่นต่างคนก็ต่างไปแบบ งานไผมันหั้นนะก็เลยได้ขี่รถจักรไป กับไผ เพิ่นไปกับอะไรบุ3 คนหรือ4 คนนี่แหละ มื้อนี้น่ะสิบ่ได้มาเนาะเมื่อวานนี้เห็นมาเอาเสื้อผ้าบ่ เพราะว่าเพิ่นไปนอนพุ่น2 คืนแล้วก็จังมา เอาก็อยู่กับปีหนึ่ง2 คน
แม่
เลย
แม่
อ่านคุณแจ็คแล้วบอก
ผมเจ็บครับ
ดูปลาลุงแม่ได้หลายแล้วบ่
ฮะ
ปลาลุงแม่ได้หลายแล้ว
ได้หลาย
ได้เท่าไหร่ไปเบิ่งดู
15,000
อย่าพาปิดเด้อได้มีเลขยังไงบอกแม่ดู เลขยัง
เด็กขั้วเละมา
เลขคุยเลขมา
นี่
พ่อฉันมาฉันมา
เอาโทรศัพท์หอนไว้แท้
อย่ามันดอกอย่ามันดอกอย่าไปกดได้ไหม
กดยัง
มากดกะยาเดี๋ยวแม่ยังไม่ได้ปิดคลิป
ปิดดีกว่า
ปิดเนี่ยไว้ค่ะ
รถตัง
เลขคุยเลขหมาบ่มี
แม่
โอ้บ่ได้ชื่อชับ
โอ๊ตเต็ม
อดเลยแหละ อดเอาเลยแหละอี
บ่ได้เลขหลาย
เอออีหนึ่งบอกเลขบ่ได้ซื้ออดเอาได้ไหม ไหนมัน
เอา
แม่นแล้ว พอเพิ่นก็ไป ก็มาสิกลับลงมาก็มาดึกหั้นนะก็ลงมาฮอดเที่ยงคืนหรือว่าเที่ยงกว่าแบบนี้ ก็เลยบอกเพิ่น บ่จำเป็นก็บ่มาก็ย่าบ่เพราะว่ามาก็มื้อเช้าก็ไปอีก มันก็ระยะทางมันก็ไกล ทำเฮาขี่รถใหญ่ก็ยังว่าไกลเนาะมีรถจักร เพื่อสิฮอด ไปพอไกล เปื่อยเวิดปะลุงไอ้ล่างได้เลย น่ะ ตอนเพิ่นซื้อคือสิงามเนาะ เอาไปไม่กิน
แม่ ตอนนั้นเด็กก็นะ ตอนนั้นนะ
บอก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันเป็นยังคือยัง
ว่าวไทยเลยดินี่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จะได้ยินเพิ่นหรอ
ไม่ใช่
ไปบ่ประเทศไทย
ไป
ไปบ่เมย์จะพาไปทำงานอยู่พุ่นอยู่ปะไปเรียนอยู่ไทยไปบ่
ไป
จะอยู่น้ำแม่หรืออยู่น้ำพ่อ
แม่
บ่ เดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วเด้อ
เขาก็ไปกับพ่อกับแม่
ไปกับพ่อไปกับแม่ ไปได้แท้พ่อเจ้าอยู่ไปบ่
แม่
เลย
รถ
โอ้มาหัดได้อย่าง ตีนคุอะไร แต่สิล่างอีกน้ำนี่แล้วก็อีกน้ำอีกสองน้ำเนาะ เพราะว่าเพื่อมันแยะ อำพ่อมากก็ได้แกงมันนี่พ่อตุนบ่มากก็บ่ได้แกงเพราะว่าเฮาก็มีกับข้าวแล้วกับข้าวเฮามื้อนี้ก็พิเศษแน่ก็มี ปิ้งปลาหมึกแล้วก็ แกงกระดูกหมูเนาะ เพราะว่าเฮาแวะตลาดแลงก็มี กุ้งอีกหนึ่งแต่ว่ากุ้งปลาหมึกก็บ่ได้ค่อยกินน้ำเพิ่นดอกเพราะว่าซื้อมาว่าให้แต่เพิ่น แต่เอื้อยเพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อมากินน้ำกันนั่นแหละแต่ว่าแม่ป้าเพิ่นก็บ่กิน ไว้ให้หลาน
บ่ไม่เสร็จ
แซ่บบ่
แม่ก็ไม่เต้า
แม่ป้าบ่กินแม่ป้าเพลงเอาไว้ให้เจ้า
แม่ป้าชอบ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเด้อไปดูเลยก็บ่มีหยัง บรรยากาศตอนแลงๆก็มาล้างเห็ดให้บรรลุงเบิ่งเนาะ ก็ช่วงนี้ก็สิบ่เห็นสาวรัศมีลงคลิปเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปทางใด อยู่แต่น้ำก้นงัวหรือว่า ไปแต่เลี้ยงงัวหั้นนะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้บรรลุงเบิ่งก็ มือลงแน่มือบ่ลงแน่เนาะแล้วแต่เฮา บ่ได้ไปทางใดคือว่าสิไปแบบ ไปส่งอีหนึ่งกับตอนเช้าก็เพิ่นก็อยากงอแงบางมื้อก็บ่ได้ถ่าย ถ้ามื้อใดเพิ่นบ่งอแงสาวรัศมีก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละคลิปเฮาก็ วนไปวนมาอยู่แต่น้ำทงนา อยู่แต่งัว กับตีหนึ่ง ทำไปน้ำงัวก็เพื่อสิมาเนาะปะลุงสมมุติว่ามาแต่ส่งตีหนึ่ง9 โมง 9 โมงครึ่งสิก็ ออกไปหน้าแล้วก็10 โมงแล้วก็ปล่อยงัวไปเลี้ยงเลยนะ มาก็ประมาณ2 โมงครึ่งสิแล้วก็ไปหับตีหนึ่ง ตีหนึ่งมาก็เฮ็ดกินข้าวเฮ็ดป้าก็ค่ำเลย ที่แบบแป๊บเดียวหาเฮาแบบเราเฮ็ดเวียก
แม่
เอ้ย
เฮ็ด คือดอกไว้แท้
เออ มันเปื่อยเลย สบายดีปะลุงเลยไหม แม่สิปิดคลิป ให้น้องสบายดีชนะบ่ คือกูกิน เดี๋ยวแม่สิไปต้มให้กินดีไหม
อันนี้
ครั้งแรกได้นี่แกงเห็ดละโงก เออ เดี๋ยวแม่ขูดออก มันมีขี้ดิน ครั้งแรกในรอบหลายปียังไม่ได้กิน ตั้งแต่มาบ้านยังไม่ได้กินแกงเห็ดละโงก เห็ดปวกเห็ดหยังได้กินอยู่ เพราะว่ามันแพง มันออกยาก
เออ เนี่ยก็มีแต่เห็ดจิ๋วนี่
อากาศก็มีงาม เบรกก่อนแหละ อันสบายดีป้าลุงเลย ขี่รถไปปิดไว้ เอาไว้ ขี่มาก็ได้ ขี่มาสิ มาสบายดีงามเด้อ เป็นนักเรียนต้องสบายดีนะ ก้มหัวนำ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวเด้อ ป้าลุงเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกคนเนาะ สามารถเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ สำหรับคลิปนี้
ปิดอันไหน
ไปแล้ว
ปิดอันไหน
สวัสดีเด้อ ป้าลุงเด้อ
ปิดอันไหน
ปิดอันแดงๆ ไง เห็นบ่อันแดงๆ